กลับมาพูดเกม Smile Channel เช่นเคยนะคะวันนี้พออยู่กับเกม Yandere Simulator นี่นะคะเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะคะเป็นเกมที่มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งจนฆ่าคนตายได้นะคะคำว่ายันเดเระเนี่ยเป็นสาวโหดเป็นสาวแบบฉันรักของฉันอะคือฉันห่วงคนเนี้ย คือรักคนนี้ห่วงคนนี้เข้าใจปะคือแบบใครหน้าไหนก็ห้ามยุ่งอะโอเคประมาณนั้นนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคุณชอบผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย <laughs> โอเค skin มีขาวกว่านี้เอ้ยขาวได้กันนี้โอ้โหขาวจนซีดเลยนะเนี่ย เอาสีนี้เอาพอ hair ทรงผมเหรอ โอ้โหยากุซ่าจะชัด เอานี้ดีกว่าเพราะชอบสไตล์อะไรแบบนี้ฮะผมแดงผมเหลืองผมเขียวผมฟ้า เอาผมฟ้าดีกว่าเอ้ยผมเงินผมฟ้าแล้วกันเนาะตา สีน้ำเงินแล้วกันแล้วก็แว่นตาไม่ใส่แน่นอน ดีนะยังมีบอกหมอกบัง ขนลุกอะ โอเคยูนิฟอร์มนี่ครับ ยูนิฟอร์มของรุ่นพี่ต้องเป็นสีนี้เลยเนาะ เอาอันนี้ดีกว่าแล้วก็ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิง เอาเป็นอันไหนดีนะ เอาเป็นต้นฉบับละกันพอชอบต้นฉบับเลยฮะ โอเค
I can't feel
Anything
anything.
ฉันไม่มีความรู้สึกใดๆข้ามไม่ได้ไหมฉากเนี้ย
For as long as I can remember, I've never been able to feel emotions.
นี่นะคะคือเธอเนี่ยเป็นคนไม่มีอารมณ์นะแล้วก็เธอเนี่ยจะค่อนข้าง
Hey.
ที่จะแบบเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาชอบมากทำให้รักประมาณนั้นแล้วก็ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่มีคนคือคนหนึ่งเนี่ยเขามาบอกเอาว่ามีอีกคนนึงเนี่ยมาชอบรุ่นพี่ของเราเราต้องจัดการเขาด้วยเนาะปะนี่วันจันทร์แล้ว เว็บ เดี๋ยวมันเปลี่ยนอันนี้คืออะไร อันนี้เปลี่ยนกางเกงในเหรอ ใส่ไปอันนี้แล้วกันเนาะ e wear ใช่ไหม ต่อไปนะก็จะเป็นอุ๊ยอะไรอ่ะโอ้โหนี่แท่นหิ้งบูชารุ่นพี่เลยวะเนี่ย โอ้โห แปรงสีฟันของรุ่นพี่พลาสเตอร์ที่ติดเลือดของรุ่นพี่แอปเปิลที่รุ่นพี่กัดเถอะบ้าไปแล้วค่ะ นี่ค่อนข้างอาจจะโรคจิตนิดๆเนาะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า ร่าเริงแจ่มใสไฟใจรักให้ยืนนั่น เห็นไหมเราเป็นคนปกติไปโรงเรียนเช้าหัวครึ่งพอถึงโรงเรียน6 โมง นี่เธอไปโรงเรียนสายบอก6:30อะถือว่าก็ไวเนาะ รอแป๊บนึง ถึงแล้วสินะ ที่โรงเรียนของฉัน มองมีอุปกรณ์ให้เราตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยใช้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็มันเปลี่ยนทรงผมได้นี่กดปุ่มเพชรใช่ไหมจำได้อยู่ สเวป หนีแป๊บ สีชมพู รุ่นพี่เหมือนรุ่นพี่เป็นผียังไงก็ไม่รู้ ทรงไหน ทรงไหนดีนะ I can't ทรงนี้ก็ได้ชอบทรงเนี้ย ฉันชอบทรงเนี้ย ฉันต้องรู้ให้ได้ ใคร คนที่ชื่อรุ่นพี่ ชื่ออะไรนะ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเนี่ย ผมม่วงอ่ะจำได้ว่าผมม่วงอะแต่ไม่รู้ชื่ออะไร ไม่เป็นไรเราจะรอเธออยู่หน้าโรงเรียนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมม่วงผมม่วงรอยืนรอ ยืนรอผมม่วงเหมือนเธอเข้าไปแล้ว เรายืนรอก่อน อืม อืม ยืนรอแบบใจเย็น นี่คนนี้ใครอ่ะน่าสงสัย เธอเป็นใคร ส่งอะไรไม่ได้ด้วยนะสิ โอเคนะ I can't feel anything ยายผมม่วงมาหรือยังเนี่ย นานจุงเบย อ๋อสามารถเลือกไอ้นี่ได้ด้วยนี่ ใช้โบเหรอ มันยังไงยังไงอยู่เนาะ ไม่ต้องใส่อันนี้แล้วค่ะ เขาว่าต้องเดินไปแล้วแน่ๆเลย เราต้องไปหาไอ้ผมม่วงคนไหนมา คนนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าใช่ขอถ่ายรูปนิดนึงนะเธอ อ๋อจะเดินหนีกันไปไหน อ๋อแยกย้าย โอเค อุ้ย พี่อย่าเพิ่งตอนนี้ เราเดินทางลัด คนนี้ยืนนิ่งมากเลยอ่ะ เขาไม่คิดจะทำอะไรเหรอ เธอขอถ่ายรูปหน่อย โอ้หลับ อารมณ์สีชมพู เราต้องทำความรู้จักกับคนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะเธอ อยากรู้ว่าใครเป็นใครค่ะ นี่สงสัยคนเนี้ยใช่ ไม่มั่นใจนะเช ใช่โคโคนะฮานุกะใช่จริงๆด้วยเธออยู่ชมรมคุกกิ้งเธอชื่อบัตเตอร์ฟลาย ได้เลยเธอเล่นกับฉันแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องมีวิธีของเราเดี๋ยว คิดวิธีไม่ออก คือเคยไปอ่านเจอนะว่าแบบมันจะเข้ามีวิธีเข้าห้องน้ำหลายวิธีเยอะ ต้องลองไปหลายๆวิธีนี้ต้องทำความรู้จักกับเพื่อนทุกคน เป็นคนมิตรที่ดี เราต้องเป็นคนแบบ คนดี คนดีของสังคม อะไรประมาณนั้นนะเธอนะ เรื่องจำสวยเปิดใจรักมาอยู่นาน โอเคนะเราต้องเป็นคนดี เพื่อนทุกคน ฉันเป็นคนดีพอฉันเป็นคนที่พอดีค่ะ นะฟังดูดีเนาะ ต้องติดตามทุกๆสถานการณ์ สวยจังเลยอ่ะขอบคุณนะ อีผมทอง วันนี้เธอทำผมน่ารักจังเลยจะไปไหนหรอ ฉันจะไปเดินห้างช้อปปิ้งของฉันน่ะ เขาไม่ได้แปลอย่างนี้นะพอมันเอาไปเองแบบ เดี๋ยว ต้องคุยกับทุกคน บอกสวัสดีจ้าวันนี้เธอสวยจังเลยนะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวเราต้องยิงข้างๆคนนี้ค่ะติดตามทุกๆสถานการณ์แล้วทำไมเราใส่ถุงน่องไม่เหมือนเพื่อนล่ะ เราเป็นคนแปลกแยกเหรอไม่ใช่มั้ง ทำไมทุกคนยืนเป็นวงกลมแล้วฉันไม่ยืนแทรกเลยตรงนี้เนี่ย อุ้ย โทรศัพ ท์คนนี้
Sorry, my phone's ringing.
เข้า
I'll be right back.
น่าสงสัยต้องตามไป ทุกๆสถานการณ์ โอ้โห
Hello?
ยืนข้างๆ
I told you not to call me when I'm at school!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห นี่ เรายืนข้างหน้าเลยนะเนี่ย
Like I said, that was a one-time thing. I don't want to do that again.
เฮ้ย ไม่ได้เกณฑ์
How much did you say?
จะบอกว่า
Well, If it's just one more time,
นี่ขายตัวค่ะคุณครูค่ะ
I guess it's okay.
ครูค่ะอีนี่ขายตัว
How about tonight? Where we met last time?
นี่
In Sesuta Town?
ปัจเวบอีนี่ขายตัวเธอ
I'll see you tonight.
เลยหลบหลบหลบ
<sighs> I can't believe I'm doing this.
อุ้ยเห็นชัดเลยปะเนี่ย เต็มเต็มตาเลยว่ะเฮ้ยนี่ขายตัวเฮ้ยเราต้องไปฟ้องรุ่นพี่ รุ่นพี่ค่ะอีนี่ขายตัวค่ะ กลับไปที่เดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องน้ำมาน่ะฉันไม่ไปไหนเลยนะ เออ เดี๋ยวก่อนนะถ้าขึ้นในข้อมูลมันน่าจะขึ้นอยู่นะ ใช่ปะ มีบีคอมเพลน ใช่ใช่การขายตัว นี่เราต้องมีวิธี การขายตัว นี่เราต้องคุยเป็นมิตรกับทุกคนเราต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนไปเข้าขับแป๊บนึง ทุกคนจะได้เชื่อใจเราเราต้องแฉ แบบนี้มันต้องแฉ นี่ อารมณ์ชั่วร้าย เสร็จฉันละ สวัสดีค่ะ หนูจะเข้าชมรมนะคะ
Greetings.
อุ้ยน่าเกลียดว่ะ
Join club.
ค่ะค่ะหนูจะเข้าชมรมไหมคะ
You have joined the club.
เสร็จฉันละ เอาขนมก่อน เรารู้เรื่องใช่ไหมเราต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนเพื่อนจะได้รักเรา เพื่อนจะได้รักเราแล้วเชื่อเรานี่ก่อนที่จะเอาไปแฉ แล้วแฉไง ทีนี้ป้าอะไรอะที่มันไปคุยกับเพื่อนนั่นแหละ เราต้องแฉเธอขายตัว ที่นี่ขายตัวค่ะ ทุกคนค่ะอีนี่ขายตัว โอเค เอาไปเพื่อนๆกิน มาชเวฟ เสร็จฉันละ กินไหมคะ นี่ถ้ายืนอยู่ตรงนี้เห็นนะ เห็นกันนะไม่ได้แฉเลยจริงๆ เราไม่ได้แฉเรื่องเธอเลยเอาปล่อยจานลงไป โอเคเราไม่เคยแฉเรื่องเธอเลยเราคุยเรื่องปกติ จริงๆนะ เธอฉันมีอะไรจะบอกค่ะ ขายตัวไม่น่าเกลียดทุเรศจริงๆเลยอ่ะ อันน่ะเสร็จไปหนึ่งรายอีกหนึ่งราย เสร็จละเธอค่ะ นี่เธอกินไหม ต้องให้ทุกคนกิน แล้วเราก็ทิ้งจานไปซะ โอเค กินไหมอร่อยนะขอชิมชิ้นหนึ่งสิ เธอกินไหมอ่ะบอกฉันใส่ยาพิษไว้ให้เธอเต็มที่เลยนะ บัดซบจริงๆ โอเค นี่อยู่ข้างๆเลยนะเนี่ย เธอฉันมีอะไรจะบอกขายตัว ตายน่าเกลียด โรงเรียน เธอฉันมีอะไรจะบอก อีคนนะฮารุกะเนี่ยมันขายตัว ฉันมาน่ะบอกน่าเกลียดที่สุด ลงเลย นี่เดี๋ยวเราไปบอกของผู้ชายด้วยใกล้เข้าเลยนะอีก5 นาทีเร็วๆรีบสปีดนิดนึง เธออีนี่มันขายตัวฮะกาโลกะเนี่ย น่าเกลียดที่สุดฉันนึกว่าเธอจะเป็นคนดีไม่น่าเลย เธออีนี่มันขายตัวแหละ อ๋อเห็นหน้าใสๆแบบนี้นี่น่าเกลียดจังๆเลยอ่ะ ค่ะ กลุ่ม ต่อไปเราต้องแพร่วงขยาย งับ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 สวัสดีครับ ทำไมรุ่นพี่ไปนั่งคนเดียวกันล่ะ เออ วันนี้เธอแต่งตัวดีนะบอก จริงเหรอ ขอบคุณครับ โอเคแล้วเราต้องแชร์ใกล้เข้าเลยนะอีก1 นาทีคนนึงก็ยังดี เธอฉันมีอะไรจะบอก อีไอฮารุนะฮารุกะนี่มันขายตัว น่าเกลียดที่สุด โอเคห้องเรียนเราไปทางไหนขอดูแมปนิดนึง เอ้าห้องเรียนเราไปทางนู้นเหรือ โอเคนี่คือห้องเรียนของเราใช่ไหม สวัสดีค่ะอาจารย์หนูมาเรียนตามปกตินะคะ แล้วก็เดิน ไปนั่งที่ของเรา เพื่อนๆเราหายไปไหนหมด ยืนรอเพื่อนๆเป็นคนดี เป็นคนดีไม่เคยแฉเพื่อนจริงๆนั่งเถอะ โอเคนะคะ แล้วหนึ่งครั้งเนี่ยจะมามีให้เลือกวิชาเนาะ วิชานี่แหละ เทคนิคค่อยมาคาบสองตอนบ่าย เออ พักกลางวันแล้วสินะ <laughs> ฉันจะแฉให้หมดเลย เธอต้องรู้กันให้ได้ทั่วโรงเรียนละค่ะ เธอมีอะไรจะบอก อีฮารุกะมันขายตัวแหละ น่าเกลียดที่สุด โอเคนะบอกให้หมดข่าวต้องแพร่สะพัด เธอฉันน่ารักมากแต่งตัวดูดีเนาะเฮ้ยเราต้องชมเขาก่อนไง แล้วก็แฉค่ะ แฉแต่เช้า เธอนี่มันขายตัว น่าเกลียดที่สุด เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสินะ ไม่จบไม่พอเว้ย หัวน้ำเงินไปแล้วจำได้ โอเคต้องเป็นหัวม่วงเหมือนกันใช่ไหม โอเคต้องคุย นี่น่าแต่งตัวดูดีเนาะ เราต้องชมก่อนไงเขาจะได้เชื่อใจเรา ครับผม เกลียดที่สุด โอเคแค่นี้พอยังอ่ะ เราต้องไปชั้น3เว็บไปดาดฟ้าดีกว่า ก็จะมีคนอยู่มั้งนะ ปะ ขึ้นไปกันเถอะ สุดสะใจ ที่สุด พอ เราต้องไปแฉที่อื่นนี่ เธอแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะวันเนี้ย ผมก็น่ารักนะ ขอบคุณที่บอกนะขอบใจมากเลย ไม่แฉค่ะ นี่เธอฉันมีอะไรจะบอกอีนี่มันขายตัว น่าเกลียดน่าใสๆอย่างนั้นเนี่ยนะ โอเคไม่พอเราต้องให้หมด ต้องชมคนน่ารักก่อนเธอผมเธอเนี่ยสวยจังเลยสีสวยสวยเดี๋ยวฉันจะไปทำบ้างนะ ว้าวขอบคุณนะ เธอฉันมีอะไรจะบอกแหละไปบอกให้นะรู้ไหมอีโคโคนะฮารุกะอะมันขายตัว โอ้ยน่า จริงๆอ่ะ โอเคไม่พอ นี่มาทำอะไรแล้วล่อ สองคนนี้เขาจะลิเกใช่ไหมเนี่ยโปะหน้ามาแบบ สงสัยอยู่ชมรมลิเกนะเนี่ย เธอวันนี้เธอแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะ ตัวอะไรเนี่ยอย่างกะลิเก เอ้า เดี๋ยว นี่ฉันมีอะไรจะบอกเกี่ยวกับโคโคนะฮารุกะแหละ คือว่าคนนี้เนี่ยนะ เขาจะบินมาเขาขายตัวน่ารัก ที่สุด เธอฉันมีอะไรจะบอกอีโคโคนะฮารุกะเนี่ย จะบอกดีไหมมันขายตัวฉันก็ได้ยินมานะเดี๋ยวนี้มีคนรู้กันเต็มเลยรู้ได้ไงฉันบอก เดี๋ยว เฮ้ยจะชมเขาสักหน่อยอย่าเพิ่งสิ เราต้องบอกให้หมดพูดเลย เฮ้ยเธอวันนี้ผมดูดีจังเลยที่รักผมซื้อมาจากไหนฉันจะได้ไปซื้อบ้าง โอเคพอแค่นี้พอเฮ้ยไอ้นี่มันจะอะไรเนี่ย บอกให้หมด เราต้องแชร์ให้เขา คนนู้นด้วย เห็นเหยื่อรายต่อไปค่ะ ของเธอเอ้ยอย่าไปไหน ผมเธอยาวสลวยจังเลยอ่ะฉันอยากได้ผมแบบเธอขอบคุณนะที่ชม อย่าเพิ่งไปสิฉันยังไม่จบธุระ โอเค สวัสดีโคโคนะฮารุกะฉันมีอะไรจะบอกฉันไปได้ยินมาเกี่ยวกับโคโคนะฮารุกะน่ะเธอขายตัวด้วยแหละ น่าเกลียดที่สุด แล้วเธอจะไปไหนเนี่ยถามจริงเหอะ เฮ้ยต้องเดินตามรอย เสร็จฉันละฉันจะไปเรียนแหละเป็นคนดี แฉเสร็จเราต้องเรียน นี่ ลงบันไดมานี่ไงโคโคนะฮารุกะ เธอมันขาย ปี้ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าเรียนก่อนวิถึงเวลาเข้าเรียนพอดีเลย โอเคนะฮะก็มาเลือกสายวิชากัน ช่างมันสุ่มๆเอา confirm ค่ะ โอเคถึงเวลาเลิกเรียนแล้วสินะ <laughs> เสร็จฉันละอีโคโคนะฮารุกะ อีโคโคนัทนภัส ใช่เหรอ คนนี้ก็ต้องบอกเราพลาดไม่ได้สักคน เฮ้ยเธอจะมัดผมดูดีอ่ะดูเท่อ่ะ บอกจริงเหรอขอบคุณนะครับ เขินจังเลย มีอะไรจะบอกแหละมันเป็นแบบฉันไม่ได้ยินมาเกี่ยวกับโคนะฮารุกะอะ คือว่าเขาขายตัวน่าเกลียดที่สุดผมภาษาแอบชอบ ตายชอบไปได้ไงเนี่ย คนแบบต้องบอกให้คบปะ เฮ้ยเธอจะแต่งตัวเหมือนผู้ชายคนนั้นเลยน่ารักดีจังไว้คู่กันตลอดเหรออ่าใช่ เออฉันมีอะไรจะบอกคือว่าเขาแอบชอบโคโคนะฮารุกะ เหรอแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นะอีโคโคนะฮารุกะนี่มันขายตัวละเธอ บอกเลย สมน้ำหน้า ข่าวฉันน่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะกลับบ้านอย่างสงบสุข นะจ๊ะ แค่นี้เรากลับบ้าน เราจะได้ไปแฉอีนี่ไง เสร็จฉันละ เธอ โอเคไม่ต้องบอกมากมากเรื่องมากความไม่อยากรู้ เดี๋ยวไป ตอนนี้ก็จะสิ่งที่ต้องทำสำเร็จแล้ว ซ่อมซ่อมซ่อม นะฮารุกะ ในชิซุกะทาว เขากำลัง Operation Landing ขายตัว อีนี่ขายตัว สำเร็จปะ I sure เห็นเธอกับคนแก่ที่ชิซุกะทาวนะบอก I sure you anything about โอ้ไม่น่าเลย เธอดูดีออก โคนะฮารุกะ is to is เรียบร้อยค่ะ เราได้แชร์เรียบร้อยแล้ว และในที่สุดเขาก็รู้ ในที่สุด ขอดู โอ้โห23 นาทีแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บายบาย อย่าลืมติดตามซีรีส์นี้กันด้วยนะ